อ่ะโอเคครับพี่จะมาสอนทำ Windows สิบเอ็ด ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ แบบบายพาสทุกอย่างเลย เอ็น อาร์ โอ แต่คือผมตอนบายพาสเนี่ย ตอนเราลงเนี่ย ห้ามต่อเน็ตก็พอ อันดับแรกให้พี่เข้าไปที่ Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ แล้วแต่พี่จะชอบนะผมจะใช้ Microsoft Edge เพราะว่ามันจะแดกแรมน้อยหน่อย ให้พิมพ์ไปในตัวค้นหาเลยว่า Windows สิบเอ็ด ภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ แต่ถ้า Edge ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะเนี่ย พิมพ์ไปก่อนปั๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด ตรงนี้ปุ๊บ นะครับ เราเลื่อนลงไปนะพี่ เลื่อนลงไปตรงนี้ มันจะมีคำว่า download this image Windows สิบ ไอ เอส โอ นะ ให้พี่กดเลือกตรงนี้เลย Windows สิบเอ็ด Multi Edition S ไอ เอส โอ เริ่มดาวน์โหลด เลือกภาษาของ Windows แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่า ผมขอแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับนะอังกฤษสหรัฐปุ๊บ กดยืนยัน แล้วไปแต่งเอาทีหลังได้พี่นะ เราไปแต่งเอาทีหลังได้ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้ลงมา ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว อีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมจะให้พี่ไปโหลดก็คือ Rufus พิมพ์ภาษาอังกฤษว่า R U F S ปุ๊บนะครับ แล้วอันนี้เลย แล้วกดลิงก์เข้ามาเลยปุ๊บ เลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เลือกที่ สี่จุดห้า exe รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ กด yes ครับ เปิดมันขึ้นมา ผมเก็บไฟล์ไว้ที่ hard disk นะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปนะครับจำนวน สิบหกกิกะไบต์ขึ้นไปนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป boot selection นะ boot selection ให้เลือกเป็น อ่า นี่ ไอ เอส โอ แล้วก็เลือก select ไปเลือกเลยว่าจะเอาเก็บ Windows ไว้ใน hard disk นี่ ของผมโหลดมามันจะเป็นอย่างนี้ สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง English หกสิบสี่ ไอ เอส โอ กด Open ได้เลยปุ๊บ ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ พี่จะแก้ไขชื่อตรงนี้ก็ได้ ผมจะแก้ไขเป็นอย่างนี้นะ เป็น จี พี ที วี เอฟ ไอ on ซี เอส เอ็ม มา นะ ถ้าเกิดว่าเครื่องพี่รองรับเป็น เอ็ม บี อาร์ ก็ต้องเลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ นะ ประมาณนี้ บิตตรงนี้ผมขอเลือกเป็น สิบหก บิตนะ แล้วแต่พี่เลย กี่ part ดี อ่ะ part เดียวนะ กด start โป๊ะ มันมีให้เราตั้งอะไรมั่ง ดู remove require request requirements for สี่ gig RAM and secure boot and ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ปุ๊บ เราติ๊กออก เราติ๊กเข้านะ remove requirement of uh, for online Microsoft account อ่ะ ติ๊ก ติ๊กเอาไว้ create username แล้วแต่พี่นะ create username local account with username เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ จะตั้งก็ตั้ง ไม่ตั้งก็แล้วแต่นะ ถ้าพี่ไม่ตั้งพี่ก็ติ๊กออก ถ้าพี่ตั้งพี่ก็ติ๊กแล้วก็เขียนตรงนี้เพื่อมันมาพอปิดเครื่องมาแม่งเสร็จเลย แล้วก็ set set region option ตั้งค่าไว้เลย กดโอเคปึ้ม กดโอเคอีกทีหนึ่งทีนี้ก็รอ อ่ะโอเคครับพี่ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วแฟลชไดรฟ์พร้อมใช้งานก็เอาไปลงที่เครื่องนั้นได้เลยถอดก็จบนะครับ ก็ส่วนที่ขวาถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เหมือนของ Windows สิบ ผมมีปลั๊กอินให้ เดี๋ยวผมจัดจัดการให้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ไปแล้วครับ บ๊ายบาย